วันที่ 13 กรกฎาคม 2021 หรือ 2564 Ate hau man hau bật de gia, hrĕ de gia. Nă đung koi de gia. Yong hau wa dan cha khăn ni, dan jơ khăn no. Nè tu yơ lĕ. Ni yua de gia ni. Nè tu yơ de gia. Ni ma mong de gia. Ama kơdang ni. Mprĕch ani, ni yua mprĕch. Săp kơtai mai. Ani ma da tu yơ gia, ma a. Păt thô ơi. Mai na. Hrĕ pơchan ai, teo yơ gia, da te pi that pua. Nu, yơ ka te. Halo, ni de yơ mưng. Bốc, sọ yơ. ลูกใหญ่ โอ้โห ลูกพ่อ เด็ดมาเลย อื้อหือ แน่นปึก แน่นปึกเลย ฮึบ เอาเถอะ ก็เดี๋ยว เข้าไปทาง ทาง ทาง <laughs> เดี๋ยวหาอีก ให้ปวก นี่ นี่เยอะพวก Hello, tang, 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 tang. <laughs> Đơ gia yen no ni, mô đa tang rơi yo. <laughs> Tơi đa hô ma. Hô ma nung bi. <laughs> Tơi kơ lŏk kơ nhang long. Pran e bốc tê. Gia tang tao, yơ play. Ngi tao kơ mă sblưk, năp đuk sblưk. Rai tu yơ. ไม่เห็นมีเลยวะ อย่าบอกนะว่ากูมาสวนนี่ ห่อมาสักไกลนี่ได้แค่สองลูกนะ จะหมดสวนอยู่แล้ว ยังไม่เห็นเลย เพิ่งจะเห็นสองลูก ให้ตายเถอะจอร์ด เดี๋ยวกลับมาใหม่รอบนึง นี่อยู่ตะเกีย แตงต่อบอก ตะเกียสิแตกแค่นี้ มันเห็นไหมวะ น่าจะเห็นดิ มันก็ต้องเห็นอยู่แล้วแหละ โถ่ โง่ ไอ้ควาย <sighs> เราได้เปิดให้ไปเปิดปัว Pah, mau ngai tu ya blai. อันนี้ป่ะ ที่เขาปิดไว้ น่าจะใช่มั้ง นี่ไง โอ้โห ลูกใหญ่ ใหญ่มากเลย เฮ้ย โอ้โห ยุง เฮ้ย ไม่ใช่ยุง <laughs> มด มดเพียบเลย อุ่นกระอากสมัยอันนี้เด้อ ถือว่าน่าจะประมาณ 2 โลมั้ง โอ้ย คือนี่มาเน่าโอ้โห บงเตะนี่ ไปมองมึง สิเล่นลง ปะบริบิเฮามา น้ำแม่บัดห้าว บัดโฮมลอย <laughs> บดเปียอะไรฮะ ฮัลโหล ฮับเอวกาเตียง เดี๋ยวนี้มึงก็กระบี้อะไรบ้าง โอ้ย นี่แหละ โดนหลอก ไม่ใช่นี่หว่า <laughs> มา ฮัลโหล มาคือยัวนะ มาระเกีย มาระเขา มาระยอ เจอแล้ว โอ้โห ลูกบะลม โอ้ มาหาปะ กากเขาไม่นับ เราไปเฮามา นี่ก่อนนอนเนี่ย มาเราจะหามนี่ เฟกมานี่ <laughs> สับอุ่น ฮัลโหล ดีมันยกน้ำ ดึกลาย ฮัลโหล โอ้ น่าจะหมดแล้วมั้ง เหลืออีกสองต้น จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เหมือนกูมาแล้วนะ ต้นนี้ ไม่เห็นมีสักลูกเลย โอ้ มาเสียเที่ยว อยู่ต้นข้างล่างนี่นะ โอ้ย เย็ดเปียดเอ้ย แตงโมยังไม่ได้กินเลย ได้กินแต่แตงกวา มีไหมจ๊ะ ไม่มี เฮ้ย แตงมันหนีไปไหนหมดแล้วเนี่ย โธ่เอ้ย เหมือนกูจะมาแล้วนะ